ยี่สิบเก้า Shopping ของเรามีอุปกรณ์คู่ครัวที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านทั่วไทย นั่นก็คือเครื่องบดสับอเนกประสงค์ Newwave โดดเด่นด้วยโถแก้วหนา สวยงาม สามารถจุได้ หนึ่งจุดสอง ลิตร พร้อมใบมีดสแตนเลส สี่ แฉก ช่วยบดสับอาหารได้ดี ทำให้งานบดสับอาหารของคุณเป็นเรื่องง่ายง่ายแต่เรายังแคร์คุณทุกครั้งที่ใช้งานด้วยระบบตัดการทำงานอัตโนมัติ และระบบป้องกันมอเตอร์ไหม้ด้วยเครื่องบดสับนี้คุณจะตีแป้งสำหรับทำเมนูซาลาเปาทอด เติมพลังระหว่างวันด้วยเมนูเบอร์เกอร์เนื้อบดแบบโฮมเมด จะทำมันบดร้อนๆ หรือฟินมื้อเย็นง่ายๆกับซุปผักโขม ส่วนเรื่องเครื่องเทศบอกเลยว่าบดสับได้สารพัดทั้งกระเทียม หอมแดง ขิง พริกขี้หนู ยัง ยังไม่หมด เพียงแค่คุณมีเครื่องบดสับอเนกประสงค์ Newwave ก็สามารถบดน้ำแข็งได้อย่างละเอียด ให้คุณรังสรรค์เมนูของหวานสุดฟิน เรื่องการทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยาก เพราะใบมีดและโถแก้วสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ สุดท้ายกับการรับประกันมอเตอร์ให้คุณยาวๆไปเลยถึง หนึ่ง ปีเต็ม ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งให้คุณได้เป็นเจ้าของเครื่องบดสับอเนกประสงค์ Newwave รุ่น ซี พี หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง กับชุดหม้อสแตนเลส สามใบ สาม ขนาด พร้อมฝาปิดสแตนเลสจำนวน หนึ่ง ชุด ยังไม่พอเราเพิ่มให้คุณอีกแบบซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง รวมมูลค่า สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำกันให้ชัดๆอีกครั้งว่าจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบกดเบอร์มาช็อปกับเราได้เลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์